สุขสบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนจ้า
สบายดีจ้า
ไปใส่สูคือไปหลายแท้ บ่ ไปหยิบสิทธิ์จะมาหุ่มไปบนเฮือนบนชาติปาจะไปกินข้าวร้านอาหารแท้นี่ บ่ เอาไปสิขี่คันน้อย ไปสิขี่คันน้อย
คันน้อยในได้สองคนนะลูก
สองสามคนได้บ่ ขี่แต่จะคนนั่นนะ ขี่รถแล้ว
ขี่ได้สองคน
รถเสียฮอดจ้า รถมอเตอร์ไซค์มีบ่ขับนะจ้า อยากขี่รถไฟฟ้าจ้า จักรยานไฟฟ้า เออ บรรยากาศก็ได้ เสียงก็เงียบสงัด บ่มีเสียงนะจ๊ะ เราเดินทางด้วยจักรยานไฟฟ้า นำแต่เฮาสิฮอดบัดนี้ เออ อืดอืดอยู่นี่
ต้องใช้เวลา
เร่งสุดไปเลย สุดเลย สุดซ้ำนี่ โอ้ย ซ้ำยาก
แม่นไว้ยากไว้ทั่ว
ซ้ำยาก สุดแต่คันละเป็นหมื่น ฮอดแล้วพี่น้อง เฮ็ดขายบ่นี่นะ เฮ็ดขายบ่นี่นะ เท่าใด จะไปตั้งหน้าบ้านจักสองอันนี่ ขายเท่าไหร่ดีนะ
ปีนขึ้น เข้าไปนั่งดินน้ำในอ่าง คักวันยาม เออ
งาม งาม เอาไปอาบน้ำ แม่
ใส่ละสากตัดหยิบ บ่ ใส่สินเฮาได้บัดนี้ เอามาดูบัดนี้ สินงาม
ห้าผืน หกผืน เจ็ดผืน 10 ผืน ไปใช้เอ้ย บอกมา
เอาให้แล้วมื้อนี้มื้อเดียว มาตัดสินพี่น้อง ของผู้ใดเด้อ ลายขี้ละแท้
เรานะยังมีเบิดองค์แล้วเนาะ ฝาปกฝาปิด
แกะเบิ่งดูสินน่ะงามอยู่บ่ สิมาตัดสินพี่น้อง สามผืนนะจ๊ะ สี
แต่ไม่ใช่เกลือก็อยากไปลอง
สี
เข้า สีคือเข้ากันเลย ตีนกับอันนั้นเนาะ
สีมันเลิศอยู่ได้ สีก็เอิ้น
เขาใส่มันสิบ่คือผู้เฒ่าบ่
บ่คือ เขาฮิตสิตายเดี๋ยวนี้นะ วัยรุ่น วัยรุ่นใส่ลายสิตาย สิ้นผืนแบบนี้นะ เดี๋ยวนี้นะ ใส่กับเสื้อแพรตัดงามก็ได้ ผืนละ 70,000 กีบพี่น้อง ผืนละ 70,000 กีบเด้อจ้า 200 บาท สั่งในเพจมา มันเป็นไหมเวียดไหมซื่อๆ เป็นสิ้นธรรมดาเลย บ่แพงพี่น้อง ก็ตีนมันงามเด้อ ลายผืนๆ เนาะ งามอยู่ใด ใส่เป็นผืน สิใส่ไปเฮ็ดบุญมื้ออื่น ตีนสิ้น
แม่ก็สิจะไปอยู่ สิไปเป็นครอบครัวเพิ่น
บ่ ย่านบ่ได้ไป บ่ได้ไปก็บ่ไป
ไปกันฮอนได้สิไป
บ่ ไป
ซื้อใส่ มันพอสิซื้ออันนี้แล้วเอา
เออ
อันนี้ของอาแตง
เขาซื้อปีกายนี่ 100,000 ผู้ใด
ได้ 100,000 นี่นะซื้อในตลาดอะ
มันไหมคนละไหมบ่
คนละอย่าง
ใช่บ่
เออ
จับเบิ่ง
เออ อันนี้เป็นแข็งเนาะ เออ ต่างกัน
เอาใส่แบบสบายๆ
ใส่แบบเรียบ
ๆ แทกก่อนได้ไหมลูก
เออ นางออมมาแทกก่อนเลยไว้
ตัดสินแล้วเจ้า
แต่สิ้นซุมื้อมันดีหนึ่งนะ มันมีปูผ้ากาวให้เบิดเนาะ มันดี
กาวมาให้
บ่คือสมัยก่อนเราได้มาหยิบผ้ากาวเอง
ได้รีดผ้ากาวเองนะ
ซุมื้อนี้มีผ้ากาวมาให้เรียบร้อย ไปตัดสิ้นกะวัดเอวจ้าพี่น้องจ๋า เอวเท่าไหร่คะ
20 ปลาย
26 เบิ่งมันเต็งเสือ เต็งเสือ
ถ้าสูงขี้เกลือขึ้น
บ่แม่น
ลาย
เนาะ
วัดสะโพกนะจ๊ะ มีอยู่บ่สะโพก มีอยู่บ่ มันเป็นตรงจืดบ่จัก
ออกกำลังกายเอาไว้
เอวกับสะโพกน่ะตรงจืดเลยติ
อย่าเอาลามลาย
อย่าเอาลามลาย สมมุติว่าเขาตัดลามลายแล้วบ่งาม
เตะปวดๆ เออ ซ้ำ เอาขึ้นอีกก็ได้
เอาขึ้นอีก
เอาขึ้น เออ
เออ ส่ำนั่นแหละ
ใส่สูงเลย
เออ พอดีงามส่ำนั้นแล้ว บ่ลงให้มันไป
ต่ำหลายก็คือผู้เฒ่า มันบ่เซ็กซี่
เออ ส่ำนั้นแหละ ส่ำนั้นแหละ
ผู้นุ่งไผจักได้ลาม
พอส่ำนั้นแล้ว
มันขึ้นด้วยซะ เอา 27 นี่
เออ เอาลงอีกหน่อยหนึ่งกัน 27 ครึ่ง เออ ส่ำแม่นะ เออ พอดี เออ พอดีงามโลดส่ำแม่นะ
เขียนชื่อไว้ดังสิลงกันได้
แม่น เขียนชื่อไว้สิลง เขียนชื่อแล้วว่าผู้ใดเอวเท่าไหร่ ว่าสิไปถิ่มใส่กับมันลงซะ สิ้นคือกันเบิด
นี่น้องออม
มันสิลงกัน
แม่น
ตัวนั้นนะ
เอาไปนำดอกแคนะ
พากันมาหาเย็บซิ่นมาเบิดเทือน อ่ะ ลูกชายก็มานั่งเบิ่ง
เพิ่นดึงยางอยู่บ่เลย ดึงยางหัวส่งดึงอยู่
เขามีแต่ใส่ธรรมดานะ บ่ได้ดึง ใส่แบบว่าอันบ่ได้หยิบเต็งยางนะ เขาบ่มีเครื่องดึง เพราะว่าถ้าเขาดึงยางเขาต้องมีอัน คือในโรงงานนะเขาจะมีเต็งยางเลย แต่พอบ่เอาเบาะตรงนี้
โอ้ ตัดสินเลยเสื้อเอาพอดีไปได้นะ รวม
ของข่อยนี่
บ่ ฮัดสะโพกเพิ่นรวมเอว ส่วนใหญ่สิมักเป็นแบบนั้น
สิมันเย็บอยู่บ้านนะ
ฮัดสะโพกเพิ่นรวมเอว
ใส่ไปนะ ข่อยก็เปื้ออะไรจ้ะ
บอกแล้วตัดงามไหนอันนี้นะ
เนาะอะ
เบิ่งแหน่สิ
ข่อยเจอแบบว่าฮัดสะโพกแล้วรวมเอ
เออ
รวมเอว ฮัดสะโพกว่ารวมเอว
แม่นส่ำเก่าโลกของเอื้อนะ
30 ส่ำเก่า
ของเก่าเลยส่ำนั้น
แถม
ลามไลท์เออบ่มา
สุดจิตเลยเนาะ
แล้วเราก็บ่ได้หยิบเสื้อ
หยิบคือกันหมดแหละเนาะเลย
เสื้อเด็กน้อยนะ
เสื้อเขาบ่ได้หยิบ
วันนี้สิมาหยิบซิ่นทีมจ้ะพี่น้องจ๋า สีเดียวกันเบิด ตีนกันลายเดียวกัน จะเป็นใส่เป็นทีมไปทำบุญนะจ๊ะ
แถมให้บ่ได้บ่นี่
ผืนเนาะ มีแต่ซิ่น มีแต่ซิ่นต่อตีนซะสิทันอยู่
ซิ่นต่อตีนจะทันบ่เนาะ บ่อื่นไปเฮ็ดบุญ
เพราะว่ามันต้องอัน มันต้อง
โอ้ย ทันทะเล
หนีบตัวนี้ออกแล้วก็มาต่อใส่กัน เพื่อสิมารีดมาแปะใส่ผืน แล้วเติบอยู่ได้
เบิดมื้อ
มื้อมื้อนี้นะ
เบิดมื้อ เมื่อคืนก็สิได้เฮ็ด สิมาจักโมงก็
8 โมง 9 โมง 8 โมง
แหละ 8 9 โมง
8 9 โมง 8 โมง
จะไปเช้ากันนั่นจ้ะ
แม่จะหาไปน้ำยุกแม่
มันสิได้เอวน่ะ
จัก เอาอยู่ไสโลด เอาโลด เอา
เอาแน่นั่นเลย ต้องนุ่งมองอัน แต่สินุ่งต่ำบ่เลย
สูงก็ได้ เอาสูงก็ได้
มองเอวสะบือนี่เนาะ
แม่ แม่เจ๊หาไปน้ำยุก
ผู้ดีเนาะ
25 จ้า
เอาสวยๆเด้อค่ะเด้อ
25 25 36 กัน
พ่อจะพาไปบ่
เกือบถึง 35 โอ้ย 36
เอาลูกบิดหัวเข่าให้เจ้าก็พอเด้อ
นั่นแหละ มันหวานก็
นี่เอวพี่
เออ งมหาสะดือ แล้วหัวเข่าจะนี่
แม่น
เอาซั่นนี่บ่
แม่น
27 เนาะ
โดย
นางก็สูงอยู่แล้ว
นั่นน่ะมักใส่เสิร์ชเคิร์ดๆ สูงๆ นี่พี่ดอก สีงามปะคะ
สวย
มันแยกตีนเนาะ ก็เลยตีน
เออ ต่างคน
เจ้าก็สินุ่งขัวหาสายบ่
ไปจังซี่
เอ้ย
คือกันเบิด
ของเฮานะเปลี่ยนนะ เอาเท่าไหร่ของเจ้านะ
6 26 ครึ่ง
เออ 6 ครึ่งสำของป้าก็ได้
ถ้าไปสิไปใส่ลา
ถ้าไปสิเอาคืนเถอะ
บ่ได้ใส่คืนแล้วมันถึงงาม
มันก็ไหมโอเคเลยล่ะ
ออมนะก็ได้เอ้ย
ผืนละ 200 มันก็ไหม มันก็โอเคได้ละเนาะ สมราคามันอยู่
ออมนะ 27 ครึ่งได้
งามอยู่ได้ใส่รีด
เออ 27 ครึ่งมันลามโพด
งามบ่พี่น้องสิ
มึงคือว่า 27 นะลูก
27 ก็ได้
เออ เอา 27 นะให้มันน่ะเลย
27 บ่ นี่ เปลี่ยนใจอีกว่าซะ ยอมมา 27
เดี๋ยวเมือเลยเด้อพี่น้องเออ สิเมือด้วยรถช้าๆ นี่แหละค่ะ เมือ พัดสิเมือ เอาจ้า สิได้กลับแล้วจ้า พี่น้อง กะซั่นก็ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ละจ้า ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยนะจ้า สวัสดีจ้า